อ่าพบ
ศาลาหลังนี้ที่เห็นอยู่นี่สร้างได้เริ่มสร้างตอนปีหกสอง หกหนึ่งหกสอง แล้วก็มาสะดุดตรงโควิดมันก็เลยคาอยู่อย่างเงี้ย อ่า แต่เมื่อมีเงินก็จะทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่ได้หวังว่าจะเสร็จเมื่อนั้นเมื่อนี้ สิ่งที่เหลือก็คือส่วนต่อขยายด้าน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 ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยส่วนต่อขยาย ทางด้านนู้นจะเป็นด้านครัวแต่ส่วนนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่มีงบประมาณ ตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นถ้ำ ทางเดินขึ้นถ้ำ ครับ ถ้ำ ก็ ถ้าคนสูงอายุก็มากๆก็อาจจะต้องช้านิดนึง ต้องช้านิดนึง แต่พอขึ้นได้อยู่ไม่สูงเกินไป พอขึ้นได้อยู่ บริเวณตรงนี้ บริเวณหน้าถ้ำ เดิมที่มามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆก็มีอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นแหละที่มีสิ่งก่อสร้างก็มีอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ แล้วก็มีพระอยู่หน่อยนึง ตอนนี้ปิดเอาไว้กันหมาไม่ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหน้าถ้ำจะเย็นหน่อย ถ้าอยู่ที่ศาลามจะร้อน หน้าถ้ำอันนี้ก็เป็นทางเดินลงถ้ำ อันนี้ลืมบอกไปตัวนี้สำคัญ <laughs> เป็นศาลถ้าเป็นคนภาคกลางก็เรียกศาลตายาย ถ้าเป็นคนภาคอีสานก็จะเรียกว่าพ่อส้นแม่ส้นนะ
อืมครับผม
ท่านอยู่มาเก่าแก่ อยู่มานานหลายร้อยปีแล้ว อันนี้ก็เป็นทางเดินลงถ้ำ เข้ามาข้างล่างจะเย็น เย็นหน่อย ถ้ำนี้ ถ้ำนี้จะมีทั้งหมดสิบสองห้องอย่างเงี้ยเรียกว่าหนึ่งห้อง
อืม
อ่าหนึ่งห้องแล้วจะเข้าไปทางด้านขวามือนี้ เข้าไปทางด้านนี้ พอเข้าไปก็จะเป็นห้องหนึ่ง จะมุดเข้าไปอีกก็เป็นห้องหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดมีสิบสองห้องแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ได้แค่สามห้อง ว่าหินงอกหินย้อยเนี่ยที่โยมเห็นเนี่ย มันมันมันลงมาปิดทางเข้า ปิดทางเข้ามันก็เลยเหลือ
อืม
ที่จะพอจะเข้าไปได้แค่สามห้อง มาจะอยู่ปฏิบัติจริงๆอยู่ในห้องที่สาม
มีถ้ำเลย
ห้องที่สาม นี่สามนะ
ฤาษี
ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
จะเป็นห้องแรก
ถ่ายวิดีโอไปดูดิ วิดีโอดู
เดิมตรงนี้ไม่ได้เทกระเบื้องอย่างนี้หรอก
ร้อน
มา มามาอยู่ที่นี่ครั้งแรกจะอยู่ นั่งอยู่หลังพระพุทธรูปองค์นั้น
อืม
นั่งสมาธิอยู่ด้านหลังเมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้อันนี้เพิ่งทำเพิ่งทำขึ้น จะอยู่ด้านหลัง มาจะนั่งสมาธิอยู่ด้านหลัง พระพุทธรูปองค์นี้เก่าแก่ เก่าแก่มาก ไม่รู้แต่ยุคไหนรุ่นไหน ก็ไม่ทราบประวัติเหมือนกันนะแต่มีคนมาทำไว้เป็นปั้นขึ้นปั้นขึ้น
เออร้อนน่าดูเลย
แต่
ร้อน
องค์นี้ มามีโยมมาถวายร่วมกันถวายอยู่
มีถ้ำอ่ะ
หลายจังหวัดอยู่เนี่ยมีรายชื่อข้างล่าง
เออ
เป็นพุทธเมตตาเนี่ย มาถวายเมื่อปีหกเจ็ดเป็นทองเหลือง หนักเกือบตันน่ะช่วยกันยกลงมาเนี่ย หลายคนอ่ะสามสิบคนได้มั้งช่วยกันยกลงมา อันนี้ก็เป็นบริเวณที่เมื่อก่อนนี้นั่งปฏิบัติอยู่ประจำ เดี๋ยวนี้พอมีญาติโยมมาก็เข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้าง ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ที่ศาลา ก็มีแค่นี้ ถ้าข้างในนี่มันต้อง
โคกขมิ้น
ใช้สปอตไลท์ใช้ไฟฉายถึงจะเข้าไป
อ๋อครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เข้าไป เอาไว้มีงานนะจะเปิดให้เข้า ไม่อยากไปรบกวนภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เขาอยู่ชอบอยู่เงียบๆนะ
อืม
ก็มีเท่านี้แหละที่หลักๆว่าคนเข้ามาก็อยากมาไหว้พระตรงนี้กัน เป็นพระเก่าแก่
ครับผม ผมถ่ายแล้วจากข้างล่างลงมาทีนะ
เจริญพรญาติโยมทุกคน อาตมาภาพก็ชื่อพระวีรนาถเตชะปัญโยฉายาทางพระ ชื่อเตชะปัญโยถ้านามสกุลเดิมก็นามสกุลฉายอรุณนะ ก็เป็นคนอยู่กรุงเทพนี่แหละ แต่ว่ามาปฏิบัติอยู่ทาง จังหวัดเลยนี่สิบกว่าปีแล้วสิบสามสิบสี่ปีได้แล้ว สามสิบสี่ปี ก็ วัดแรกที่บวชก็วัดตำหนักเหนือ อยู่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มาอยู่จังหวัดเลย อยู่หลายแห่งนะ เริ่มแรกๆอยู่ทางอำเภอเชียงคาน นะ อำเภอเชียงคาน แล้วก็ย้ายมาเรื่อยไม่ค่อยได้อยู่ที่ไหนนานแต่อำเภอเชียงคานได้สร้างวัดร้างอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดผาจอมนาง นะวัดผาจอมนาง ก็พอมันเจริญแล้วก็ วุ่นวาย <laughs> เริ่มมีคนมาหาผลประโยชน์กับวัด ในฐานะที่มาเป็นพระสายปฏิบัติก็ไม่อยากจะ วุ่นวายกับตรงนั้นก็เลยมาหาที่สงบเงียบที่นี่อย่างที่อยู่ปัจจุบันนี้เรียกว่าที่พักสงฆ์ ยังไม่ได้เป็นวัดแต่กำลังทำดำเนินเรื่องเป็นวัดอยู่ อยู่ในขั้นตอนที่ว่า ป่าไม้เขา อนุญาตให้สร้างวัด ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะสร้างวัด เสนอสำนักพุทธอยู่ในขั้นตอนที่อนุญาตแล้วว่าให้สร้างวัด เนื้อที่ก็ประมาณ เกือบเกือบเก้าไร่แปดไร่เศษๆย่อนนิดหน่อยไม่กี่ตารางวาก็เก้าไร่ ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดจะสร้างวัดนะแต่เมื่อ ระบบของสงฆ์หรือสำนักพุทธเขาต้องการให้วัดที่ยังไม่เป็นวัดทำให้เป็นวัด มันก็เลยต้องทำไปตามระบบเขานะ ตอนนี้ มาอยู่ที่นี่มา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่จนถึงทุกทุกวันนี้ แต่ก่อนหน้านี้มาเจอที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเป็นวัดที่ร้าง ไม่มีคนอยู่คือคือเป็นสำนักสงฆ์ร้างอ่ะ เห็นว่ามาเห็นว่าที่นี่มันสงบดี คงจะไม่ค่อยวุ่นวายก็เลยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ช่วงปี ห้าเจ็ด เนี่ย จนถึง หกสิบ เนี่ยมาไปไปมามา ไปไปมามา คือไปไปมาคือว่ามาดูว่ามีใครมาอยู่ได้ไหมก็สุดท้ายไม่มีใครอยู่ได้ก็เลย ไปหาเงินมาซื้อเครื่องปั่น เครื่องปั่นปั่นไฟ สำหรับปั๊มน้ำเพราะที่นี่ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำใช้ น้ำกินไม่ยากถ้าโยมมาถวายมาทำบุญเขาก็จะติดน้ำมาด้วยแต่น้ำใช้ไม่มี อ่าก็มีการขุดบาดาล ก็ค่อยๆทำไปทีละหน่อยละหน่อยจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็มี จะเรียกว่า ระบบสาธารณูปโภคก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำก็ใช้โซลาร์เซลล์ในการปั๊มน้ำขึ้นมา ก็ค่อยค่อย ค่อยๆก้าวหน้าขึ้นไปทีละหน่อยละหน่อยเพราะว่าเงินเรามีไม่เยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ย มีปัญหาเรื่องหลังคา หลังคาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกฐินมา กฐินมาครั้งเดียวครั้งนั้นจำนวนเยอะมากประมาณ สี่แสน ห้าแสน น่ะ ไม่รวมกับที่เขาสร้างเอาไว้ เช่นพระพุทธรูปข้างหลังนี้ อันนี้ไม่ได้รวมนะไม่ได้รวมไอ้วันที่เขามาทอดมันประมาณสี่แสนแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเขามาสร้างหลังคาให้ เขามาทำหลังคาให้แล้วก็ ห้องน้ำเจ็ดห้อง แล้วก็มีครัวอย่างภาพที่โยมเห็นอยู่นี่แหละ มันยัง แอมฝาก็ยังไม่ได้ยังไม่มีงบประมาณ ก็เลยใช้สแลนเนี่ยมุงไว้ก่อนกันฝุ่นกันอะไรต่างๆถึงอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีกว่าโล่งๆ ก็เลยอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ปีหกสองแล้วแหละ แล้วพอดีมันเป็นช่วงโควิด ที่นี่ก็ยิ่งเงียบเข้าไปอีกเพราะปกติที่นี่ก็เงียบมากแล้วก็เงียบไปอีก ที่อันมาบอกบุญในปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนี้ย คืออึดอัดในเรื่องของหลังคาเพราะว่าช่างที่มาทำอ่ะคือคนที่เขามาทอดกฐินเขาให้แต่เงิน แต่เราจ้างช่างที่เขาทำเนี่ยเขาวางเขาวางหลังคาผิด มาก็ไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องการการการ วางซ้อนหลังคานี่หลังคาซ้อนยังไงแต่ช่างหลายคนก็มาดูว่ามันซ้อนผิดอ่ะพอซ้อนผิดก็ซ้อนใหม่ พอซ้อนใหม่แก้ไขมันก็ยังรั่ว รั่วรั่วแล้วก็พยายามถ้าสามารถขึ้นไปเดินบนหลังคาจะเห็นว่ารอยปะรอยอะไรเยอะมากอยู่ แต่มันก็ยังรั่วอีกก็มีความคิดว่าอยากจะ เปลี่ยนหลังคาทั้งหลังนี่แหละ <laughs> เปลี่ยนแผ่นใหม่เลยแล้วก็มุงให้มันถูก ก็ไม่ได้คิดว่าจะบอกบุญอะไรมากมายแต่ว่ามันช่วงนี้มันไม่มีใครที่จะมา จะบอกบุญได้ก็เลยตัดสินใจลงไปในบอกบุญในเว็บไซต์ ก็เผื่อว่าจะมีใครเห็นบ้างนะ เพราะปกติมาจะไม่ค่อยบอกบุญเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแต่ใครจะมาทำบุญ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นสร้างวัดก็ไม่ได้รีบอะไร ไม่ได้รีบอะไร จุดประสงค์ของการสร้างวัดมาเนี่ยมีแค่สามอย่าง คือหนึ่งสร้างศาลาศาลาที่สำหรับทำกิจของสงฆ์อันนี้มันต้องทำ แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็กุฏิมีสามอย่างแค่นี้มาสร้างวัด มาไม่ใช่สร้างวัดนี้วัดแรกวัดแรกที่มาสร้างเนี่ยชื่อวัดผาจอมนางอยู่ทางอำเภอเชียงคานอันนั้นเป็นวัดถูกต้อง เป็นวัดร้างมาก็สร้างสามอย่างพอได้สามอย่างมาก็ไปแล้วไม่อยู่แล้วเพราะว่า ญาติโยมเนี่ยมาหาผลประโยชน์กับวัดมากมายเหลือเกิน มาก็เลยต้องถอนตัวมาหาที่สงบ แม้แต่ที่นี่ก็ไม่อยากสร้างวัดนะโยมแต่ว่าพออยู่ๆไปแล้วคนเขาเอาเงินมาให้มาอะไรต่างๆก็เลยได้ทำ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำแต่นี่ทำที่เนี่ย ค่อนข้างจะมาตรฐานมาเป็นคนออกแบบเองศาลาหลังนี้เป็นกึ่งโมเดิร์นที่ทุกวันนี้เขาชอบสร้างบ้านทรงโมเดิร์น กึ่งกึ่งกึ่งนั่นหน่อยเพราะว่ามันงบประมาณมันถูกกว่า มาคำนวณแล้วงบประมาณมันถูกกว่า ก็เลยสร้างแบบนี้ ก็อย่างที่โยมเห็นการเดินทางมาถ้ำฤาษีเนี่ยไม่ยาก ถ้าใครมีความรู้เรื่องเอ่อ Google Map ก็พิมพ์คำว่าสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษี ตำบลโคกขมิ้นเนี่ย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย มาไม่ยากเคยมีคนมาจากพัทยา เขาก็ไม่ได้ถามเลยเขามาตาม จี พี เอส อย่างเดียวเขาก็มาถึงที่นี่นะคิดว่าไม่ยากแต่ถ้าคนไม่มีเอ่อไม่มี จี พี เอส หรือไม่มีความรู้ให้มาถึงอำเภอหนองหิน อำเภอหนองหินแล้วก็โทรมาหาอาตมาก็ได้ตามเบอร์ที่มาให้ไว้ในเว็บไซต์นะ ส่วนมาการมาที่นี่เนี่ยมามาอยากให้มาช่วยกันซ่อมแซมหลังคาให้อาตมาหรือเปลี่ยนหลังคาให้อาตมาใหม่สักหน่อย ซึ่งงบประมาณที่มาดูแล้วมันก็อยู่ประมาณแค่ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ อยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้ จากที่เคยทำมาแล้วดูดูบินเก่าๆ ประมาณนี้ เอ่อที่นี่ มีพระอยู่ยากมาพูดให้ฟังเป็นความรู้นิดนึง เพราะอยู่ยากเพราะมันไม่มีกิจนิมนต์ พระส่วนใหญ่เขาต้องมีกิจต้องมีโยมมามาภาษาอีสานก็เรียกว่ามาจังหันก็คือมาถวาย อาหารตอนเช้านะ อาหารตอนเช้า ถวายเพลอย่างเงี้ยไม่มีที่นี่มันไม่มีแต่วัดอื่นเนี่ยเขาต้องมีต้องมีต้องพยายามให้มีเพราะฉะนั้นคนที่จะพระที่จะอยู่ที่นี่ได้เนี่ย ต้องปล่อยวางแล้วก็นิ่งพอนะต้องนิ่ง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ย ค่อนข้างจะดูแลแต่มามากมากเป็นพิเศษ ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามาไปอยู่หลายๆที่มาที่นี่รู้สึกว่าเขาจะเอาใจ เอาใจอาตมามากอาจจะเป็นเพราะนิสัยเหมือนกัน มาจะเปรียบเทียบเหมือนครอบครัวโยม ครอบครัวเนี่ย คนในบ้านเนี่ย ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันจะนิสัยไปในทิศทางเดียวกันถ้าคนไหนมีนิสัยแตกต่างก็จะอยู่ในบ้านนั้นไม่ได้ คล้ายๆกันเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยนิสัยอาตมาอาจจะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ จึงจะอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าเคยมีพระมาอยู่ที่นี่ หลายรุ่นหลาย หลาย หลายปีแล้วอ่ะน่าจะเป็นร้อยปีก็ว่าได้นะมาว่าเพราะว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เขาเล่าให้ฟัง ที่อายุเฉียดเฉียดร้อยใกล้ร้อยก็มีก็บอกว่าไม่เคยมีเห็นมีพระ เอ่ออยู่ที่นี่ได้นานนะ อย่างมากก็แค่พรรษาเดียว ส่วนใหญ่จะแค่ไม่กี่เดือนนะแต่มาอยู่ที่นี่ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วจะเข้าปีที่แปดแล้ว เกือบแปดปีแล้ว แล้วส่วนใหญ่ที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้สร้างอะไร อันนี้จริงๆแล้วมาก็ไม่ใช่นักสร้างนะโยมแต่ว่าเขาเอาเงินมาให้ก็ทำในสิ่งที่จำเป็นเช่นสร้างศาลา ห้องน้ำแล้วก็กุฏิพระสงฆ์ เพราะที่ที่เนี่ยยังไม่เป็นวัดถูกต้อง ก็ เป็นแค่สำนักสงฆ์ก็เป็นที่พักสงฆ์อะใครผ่านมาถ้าอยากมาปฏิบัติก็ได้ปฏิบัติมาก็หวังแค่นั้นนะจริงๆแล้วมาก็หวังแค่นั้น ก็ ก็ก็ ไปตามนี้ท้ายที่สุดนี้มาก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทุกคนที่เคยมีบุญร่วมกับอาตมาจะเป็นชาติไหนก็ตามที่เคยมาร่วมทำบุญกับอาตมาเนี่ย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยจงไปดลจิตดลใจ คนที่เคยร่วมบุญกับอาตมาในทุกภพทุกชาติก็ขอให้มันร่วมกันสร้าง สร้างศาลาซึ่งเป็นที่พักของ สงฆ์และก็เป็นที่ปฏิบัติของญาติโยมในเวลาเข้าพรรษา ด้วยก็ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเดชะเป็นตบะขออุทิศให้กับ ทุกๆคน ที่มาช่วยกับอาตมาสร้างนี้ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับและรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับ ทางช่อง เอ็ม วี ที วี นะครับ พี เอ็น ไอ นะครับสองหนึ่งห้านะครับสาธุชนคนใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพปริมณฑลก็ดีนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่พระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญวัดถ้ำฤาษีนะตำบล
ตำบลโคกขมิ้น
ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับสาระประโยชน์มากมายที่วัดแห่งนี้หรือว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้โดยพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีนี่กำลังสร้างสิ่งต่างๆหลายๆอย่าง
อำเภอวังสะพุง
นะฮะและแรงบุญแรงศรัทธามากมายที่สาธุชนคนใจบุญจะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมถามพระคุณเจ้าสักนิดว่าภายในสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีแห่งนี้มีอะไรที่น่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสิ่งสำคัญที่สุดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผม
ถ้าจะพูดไปมันก็
ครับ
มันคือของที่มันคนไม่เห็นนี่ก็อาจจะไม่เชื่อเหมือนอย่างคนที่บอกว่า
อืมครับผม อืม
ผีไม่มีจริง
อืม
เงี้ยก็คนที่มันไม่เคยไม่เคยเห็นผีมันก็บอกว่าผีไม่มีจริง
อืม อืม
แต่นี่คนที่เคยเห็นมันก็จะว่ามีก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะถ้าพูดไปแล้ว
ครับ
ต้องให้ใครที่มาปฏิบัติและสัมผัสเองดีกว่า
อืมครับผม
มีหลายอย่างมาก
ครับ
อย่างอย่างเช่นเอาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่นแม่นางตะเคียนเนี่ย
อืม
เขาจะคอยดูแลอาตมามันมี
ครับผม
ตอตะเคียนอยู่ในถ้ำซึ่งมาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ ครับผม
แต่เขาจะเดินตามมาตลอด
ครับ
หรือแม้กระทั่งพญานาคคือมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆมาอยู่เชียงคานมามาก็ยังไม่เคยเจอพญานาค
อืม อืมครับ ครับ
มาอยู่ที่นี่ก็เจอพญานาคเหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีเยอะโยมเยอะค่อนข้างเยอะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนกับอาตมาก็อยู่ด้วยกันกับเขาได้
สาธุ ครับพระคุณเจ้าครับอ่าแล้วอ่าการที่ปฏิบัติการสร้างอย่างเงี้ยพระคุณเจ้าคิดว่าอ่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระคุณเจ้าทำเนี่ยเพื่อสาธารณประโยชน์แก่สาธุชนคนใจบุญใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อเพื่อพระรุ่นหลัง อย่าลืมว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่อยู่ตลอดไปจนตายนึกออกไหมทุกคนไม่มีใครอยู่ไปจนตายแต่เราทำให้คนรุ่นหลังเขาได้อยู่เผื่อมีพระผ่านมาที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาก็ได้ใช้ที่ตรงนี้ในการปฏิบัติได้มีกุฏิได้มีห้องน้ำมี
อืมครับผม ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาพอที่จะได้ปฏิบัติได้แค่นั้นแหละโยม
อืม ครับผม อานิสงส์ในการสร้างพระคุณเจ้าอานิสงส์ในการสร้างของสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาสร้างหรือมาร่วมสร้างอานิสงส์คืออะไรครับคุณเจ้า
อ๋ออย่างน้อยก็มีพุทธานุสติโยมเขาเรียกพุทธานุสติ
ครับ อืมครับผม
คือถ้าโยมตายไปเกี่กี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ถ้าได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ก็จะได้เกิดในพุทธศาสนาโยมอันนี้คือได้แน่นอนได้แน่นอน
อ๋อ ครับผม
สำหรับคนที่ยังเวียนว่ายแต่เกิดนะ
อืม
เพราะคนเราเนี่ยโอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หรือว่าไม่หลุดพ้นไปเลยเนี่ยมันต้องสะสมหลายชาติโยมแม้แต่พระเจ้ายังต้องหลายชาติเพราะอย่างน้อยเราก็มีเสบียงไงเราสะสมบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอเรามาเกิดอีกชาติใหม่เนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีฐานที่สูงขึ้น
ครับ ครับ อืม อืมครับผมเข้าใจแล้ว
ฐานที่สูงขึ้น
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ พระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีนะครับพระอาจารย์ต่อหรือพระวีวีชาตินะวีรนาถนะครับหรือพระวีรนาถนะครับที่
วีรนาถวีรนาถ
ปฏิบัติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้แก่ สาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาร่วมบุญกันนะครับวันนี้พระคุณเจ้าได้บอกกล่าวเล่าสิทธิ์สิ่งต่างๆมากมายนะครับท่านละครับที่อยู่ทางบ้านรับชมรายการทีวีช่องห้าแล้วก็ช่อง เอ็ม วี ที วี ช่องพีไหนนะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาร่วมบุญกันไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทหารตำรวจเจ้าของบริษัทต่างๆนะครับโอนตามหมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจอได้และติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าได้นะครับวัดถ้ำฤาษีนะครับอ่าอย่าลืมนะครับวัดนี้เป็นสำนักสงฆ์นะที่พระคุณเจ้า ปฏิบัติดีมามากมายและก็อีกอย่างหนึ่งกราบเรียนว่าท่านใดที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับมากมายนะขอเชิญนะครับช่วยมาเปลี่ยนหลังคาให้คุณเจ้าด้วยนะฮะหลังคานี้มันรั่วน้ำรั่วทุกวันนะฮะเวลาฝนตกมาเนี่ยพระคุณเจ้าจะอยู่ยากนะครับเป็นที่ สาระประโยชน์แก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านเลยนะที่จะมาร่วมบุญคนละเล็กน้อยหรือคนละบาทก็ได้ครับที่จะร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับนะฮะช่วยกันสร้างสิ่งดีๆให้แก่ท่านเอง ท่านจะมีความสุขความเจริญ ยันลูกยันหลานยันเหลนยันโหลนนะครับสาธุชนคนใจบุญที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับ ครับพระเจ้าครับแล้วงานบุญงานกฐินพระคุณเจ้าจะมีทุกวันที่เท่าไหร่ครับ
มันไม่มีทุกวันที่แล้วแต่เจ้าภาพกำหนดแต่ว่าปีนี้เจ้าภาพมาจาก
อ๋อ ครับผม ครับ
พระนครศรีอยุธยา
อืม
เขามีความตั้งใจมากอยากจะทำศาลาให้มันเสร็จหรือเกือบเกือบเสร็จแหละ
อ๋อ
เพราะแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้มีปัจจัยเยอะอะไรหรอกแต่เขามีความตั้งใจสูงเขารู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ครับ อืม ครับผม
ก็กำหนดไว้ว่าวันที่ยี่สิบวันอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคม
อ๋อตุลาคมครับผม
หลังออกพรรษาแค่วันเดียวสักวัน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ
หกสิบเจ็ดนี่แหละที่จะถึงนี่แหละ
อืมครับผม ครับสาธุชนคนใจบุญนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมางานบุญกฐินวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะฮะขอเชิญสาธุชนคนแรงบุญทั้งหลายนะที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะมาร่วมด้วยเชิญสร้างหลังคาให้แก่พระคุณเจ้าด้วยที่สำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีนะฮะตำบล
เจ็ด โคขมิ้น
โคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับวันนี้พระคุณเจ้าที่เมตตาปานีหรืออาจารย์ต่อนะครับได้ให้สัมภาษณ์และสิ่งต่างๆที่ออกไปนี้สาธุชนคนใจบุญคงรับทราบและมาเดินทาง แล้วเดินทางมาร่วมบุญกันนะครับวันนี้ผมรายการดีๆรายการวิถีธรรมวิถีไทยรายการสกลเดชวาไรตี้รายการนพเก้าสะพานบุญต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับสกลเดชนะครับสวัสดีครับ
ครับเจริญพร
กราบนมัสการคุณเจ้าครับ
อาเจริญพรเดี๋ยวเจริญพร